วันนี้ตั้งใจว่าจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลศากยะ เพราะว่าที่ผ่านมาจะพูดเรื่องราวนี้ค่อนข้างบ่อยนะคะ แต่ว่าก็จะไม่ได้ลงรายละเอียด จะพูดแค่ว่าตระกูลศากยะ ตระกูลของพระพุทธเจ้าของเราจะเป็นลักษณะความเข้มข้นในเรื่องการอภิเษกสมรสที่จะไม่อภิเษกกับกษัตริย์จากแคว้นอื่น มีความเป็นมาอย่างไร อันนี้วันนี้เราจะได้มาเข้าใจประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ เริ่มเรื่องคือมีพระราชาพระองค์หนึ่ง ชื่อว่าพระเจ้าโอกากราช เริ่มต้นจากพระราชาหนึ่งพระองค์นะคะ ได้อภิเษกสมรสกับน้องสาวตนเอง แล้วก็มีพระโอรสพระธิดารวมแล้ว9พระองค์ พระโอรส4พระธิดา5 การเวลาผ่านไป พระมเหสีผู้ซึ่งเป็นน้องสาวได้สิ้นพระชน พระองค์ก็มีมเหสีใหม่ มเหสีใหม่พระองค์นี้เป็นมเหสีที่เป็นคนละสายเลือดละ ก็เหมือนกับคนละตระกูลนะคะ พอมีมเหสีใหม่ก็มีพระโอรสอีกหนึ่งพระองค์ การเวลาผ่านไปก็ให้พรมเหสีใหม่ค่ะ ว่าน้องอยากได้อะไรให้ขอมาให้พรหนึ่งข้อจะให้ทุกอย่าง พระมเหสีใหม่ก็เข้าทางเลย ก็เลยขอว่าขอราชสมบัติทั้งหมดความเป็นพระราชาเนี่ยส่งต่อไปถึงพระโอรสลูกของหม่อมฉันโหตอนแรกพระราชาฟังก็รู้สึกโหเอางี้เลยเหรอเปลี่ยนได้ไหมอย่าขอแบบนี้เลย มเหสีใหม่ก็บอกว่าไม่ได้ พระองค์เป็นกษัตริย์ตรัสแล้วย่อมไม่คืนคำพระองค์ประทานพรให้แล้วขออะไรก็ได้หม่อมฉันก็ขอไปแล้ว ขอให้จงรักษาสัจจะเถิด พระราชาด้วยความที่ต้องรักษาสัจจะนะคะ ก็เลยต้องแต่งตั้งพระโอรสลูกของมเหสีใหม่ขึ้นเป็นกษัตริย์ หลังจากนั้นลูกของมเหสีเก่าล่ะ มีพระโอรส4พระธิดา5ใช่ไหมคะ พระราชาพระเจ้าโอกากราชก็แบ่งสมบัติให้ละค่ะ แต่ว่าให้ไปตั้งประเทศใหม่เลยนะ ไปตั้งเมืองใหม่อยู่กันเลยเนี่ย อยู่กันพี่น้องเนี่ย ด้วยความที่อาจจะเห็นต้นแบบพ่อทำแบบนี้นะคะ พอไปตั้งประเทศใหม่ขึ้นมา ก็เลยแต่งงานกันเอง มีผู้ชาย4หญิง5ใช่ไหมคะ จับคู่กันเองค่ะ แต่ก็จะเหลือพระธิดา1ที่ไม่มีคู่ ซึ่งเผอิญว่าพระธิดาองค์นั้นเป็นโรคเรื้อนพอดีค่ะ ก็ช่วงที่ย้ายเมืองใหม่ก็เกิดอาการเป็นโรคเรื้อนก็ทำให้เป็นที่น่ารังเกียจ ก็เลยต้องพาตัวเองออกจากเมืองเข้าป่าไปนะคะ ส่วน8พระองค์นั้นที่ไปตั้งประเทศใหม่ ก็เลยตั้งแคว้นใหม่ขึ้นมาค่ะ ชื่อแคว้นสักกะ และก็ตั้งตระกูลใหม่ขึ้นมา เป็นตระกูลศากยะ นี่คือเริ่มต้นนะคะ ตระกูลศากยะวงศ์เริ่มต้นจากมีพี่น้องแต่งงานกันเอง4คู่ด้วยกัน แล้วก็อยู่กันแบบที่เราเรียกว่าสามัคคีธรรม ก็คือช่วยกันปกครอง ช่วยกันเวลามีอะไรก็โหวตใช้การโหวตพี่ชายคนโตก็เป็นใหญ่สุด แต่ว่าน้องๆก็มีสิทธิ์มีเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พอมติอะไรก็ต้องโหวตเรียกว่าสามัคคีธรรม พูดถึงน้องและน้องผู้หญิงที่ไม่มีคู่แล้วก็เป็นโรคเรื้อนได้เข้าป่าไป พอเข้าป่าไป น้องคนนี้มีชื่อว่าเจ้าหญิงปิยาค่ะ เจ้าหญิงปิยาเข้าป่าไป ไปเจอฤาษีตนหนึ่ง ปรากฏว่าฤาษีตนนี้เป็นโรคเรื้อนเช่นกัน ก็อยู่ในป่า และฤาษีตนนี้ก็มีพื้นเพมาจากเป็นกษัตริย์ เมื่อสองคนมีโรคเดียวกันนะคะ เห็นอกเห็นใจค่ะ เห็นอกเห็นใจกันก็เลยเป็นสามีภรรยากัน แล้วก็อยู่ป่ากันไป จากการฉันผลไม้ในป่า ก็ไปเจอผลไม้ชนิดหนึ่งที่พอทานเข้าไปแล้ว โรคเรื้อนหายค่ะ ต่อมาทั้งคู่ก็เลยหายจากโรคเรื้อน พอหายแล้วด้วยความที่มีวรรณกษัตริย์ ก็คือแม้ว่าจะยังไงก็ยังเป็นวรรณกษัตริย์ทั้งคู่ ก็เลยตั้งเมืองใหม่ขึ้นมา ตั้งราชวงศ์ใหม่ ตั้งประเทศใหม่ขึ้นมาค่ะ เรียกว่าเป็นตระกูลโกลิยะนะคะ หรือแคว้นโกลิยะ แคว้นสักกะเป็นของราชวงศ์ศากยะ หรือศากยวงศ์ อีกแคว้นหนึ่งก็เป็นญาติกัน เพราะว่าน้องสาวมาตั้งแคว้นนี้ คือแคว้นโกลิยะ ราชวงศ์โกลิยะ ราชวงศ์นี้มีเมืองหลวงชื่อเทวทหะ กลับไปศากยะ ศากยะก็มีเมืองหลวงชื่อกบิลพัส สองแคว้นนี้เลยเป็นเหมือนญาติกันนะคะ พอเป็นญาติกันนั่นแหละ ก็เลยเป็นที่มา คือเหมือนเป็นตระกูลที่ยิ่งใหญ่ ก็ไม่อยากที่จะแต่งงานเอาสายเลือดอื่นมาปนกับสายเลือดของเรา ดังนั้นเมื่อมีสองแคว้นแล้ว เวลาเขาแต่งงานเขาจะแต่งกันแบบนี้นะคะ เมื่อศากยวงศ์มีพระโอรส โกริยวงศ์มีพระธิดา ก็จะให้พระธิดา มาแต่งงานกับพระโอรสของศากยะ ถ้าเกิดศากยะมีพระธิดา โกริยะมีพระโอรส ให้พระธิดาของศากยะไปแต่งงานกับโกริยะ นี่นะคะ เขาจะไขว้กันแบบนี้ ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นปู่พ่อปัจจุบัน ดังนั้นพอมาถึงยุคสมัยของพระเจ้าสุทโธทนะค่ะ ผู้เป็นพระบิดาของเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ วันนี้ถือว่าลงประวัติให้เราได้รู้จักพระญาติของพระพุทธเจ้า พระเจ้าสุทโธทนะมีน้องชายน้องสาวอีก6พระองค์ด้วยกัน รวมแล้วแต่ว่ามีพี่น้องทั้งหมด7พระองค์ ด้วยความที่เป็นพี่ชายคนโต พระเจ้าสุทโธทนะก็เลยได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ แต่ก็มีน้องชายคนถัดมาชื่อสุโกธนะนะคะ ตอนแรกสุทโธทนะจะสะกดคล้ายกัน พระเจ้าสุโกธนะนี่แหละ ที่มีพระโอรสคือพระอานนท์ ดังนั้นก็เลย สนิทกันกับเจ้าชายสิทธัตถะ น้องชายคนที่3 เมื่อกี้มีสุทโธทนะ สุโกธนะ คนที่3ชื่ออมิโตทนะนะคะ พระเจ้าอมิโตทนะมีพระโอรส2พระธิดา1ก็คือพระเจ้ามหานามะ และก็พระอนุรุทธะ พระนางโรหินี เราจะได้เห็นความสัมพันธ์ฉันเครือญาติกันนะคะว่า พระ มหานามะ แล้วก็พระอนุรุทธะก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอการเวลาผ่านไปเมื่อพระเจ้าสุโธทนะสิ้นพระชน พระเจ้ามหานามะผู้เป็นหลานก็คือเป็นลูกของน้องชายอมิโตทนะก็ขึ้นเป็นกษัตริย์แทนนะคะก็ถือว่าอันนี้คือแค่เล่าคร่าวๆค่ะถึงว่าพระอานนท์เป็นญาติยังไงพระอนุรุทธะเป็นญาติยังไงกับพระพุทธเจ้านะคะแล้วเราก็จะมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับพระเจ้าสุโธทนะกันดีกว่าค่ะ พระเจ้าสุโธทนะเป็นศากยวงศ์ดังนั้นพระมเหสีที่เป็นพระมารดาของเจ้าชายสิทธัตถะผู้มีนามว่าพระนางสิริมหามายาเป็นเจ้าหญิงที่มาจากเมืองเทวทหะ ราชวงศ์โกริยะเขาจะต้องแต่งไขว้กันแบบนี้ถามว่าทั้งคู่ มีลักษณะมหาบุรุษไหม คำตอบก็คือว่าพระบิดาและพระมารดาไม่ได้มีลักษณะมหาบุรุษนะคะไม่ได้มีทั้งคู่เลยแต่ว่าพระบิดาถือว่าเป็นเจ้าชายรูปงามเป็นคนหล่อคนหนึ่งในยุคนั้นส่วนพระมารดาคือพระนางสิริมหามายาก็เป็นหญิงที่ได้เบญจกัลยาณีค่ะผู้หญิงที่จะมีลักษณะเบญจกัลยาณีมีน้อยมากนะคะมีน้อยมากในยุคนั้น ผู้หญิงท่านหนึ่งที่มีก็คือนางวิสาขาได้ลักษณะเบญจกัลยาณีเลยพระนางสิริมหามายาก็มีลักษณะเบญจกัลยาณีเช่นกันค่ะคือความงามของหญิงที่ได้รับการยกย่องทั้งหมด5ประการด้วยกันผมงามผมงามนี่คือผมต้องสีดำยาวข้อ2เนื้องามก็คือสีของริมฝีปากเป็นสีแบบตำลึงสุกสีแบบชมพูอะไรอย่างเงี้ยข้อ3ฟันงามก็คือฟันจะต้องเรียงระเบียบ สวยงามการที่ฟันงามก็เหมือนกับกระดูกกระดูกก็จะเรียงเรียบร้อยกระดูกก็งามนะคะ ผิวพรรณงามผิวพรรณละเอียดวัยงามแม้จะอายุมากแล้วแม้จะอายุเท่าไหร่ก็ตามก็ยังคงดูสาวเสมอ แม้อายุ80อยู่กับหลานที่อายุ20ก็ดูไม่ต่างกันเลยจะรู้ว่าอายุมากเวลาลุกนั่งจะต้องเอามือยันพื้นพออายุมากบางทีถ้านั่งไปกับพื้นจะเอาตัวขึ้นมามันต้องใช้มือช่วยนะคะจะรู้ว่าอายุมากก็แค่นี้เองนอกนั้นผิวพรรณนี่คือผิวยังตึงแบบไม่มีเหี่ยวย่นเลยนี่คือ บุคคลที่ได้ลักษณะเบญจกัลยาณีค่ะความงาม5ประการและจริงๆแล้วมันจะมีคำว่าอิทธิ64ประการอีกนะคะซึ่งจะเป็น รายละเอียดของความงามของผู้หญิงอันนี้เป็นลงลึกลงไปพระนางสิริมหามายาก็ได้ลักษณะเขาเรียกผู้หญิงที่เพียบพร้อมอีก64ประการเช่นกันอันนี้มันจะลงละเอียดมากถึงลักษณะนิสัยใจคอเลยค่ะ อากัปกิริยาต่างๆมารยาทด้วยก็ถือว่าเป็นบุคคลที่เหมาะสมนะคะและที่สำคัญคือพระนางสิริมหามายาตั้งจิตอธิษฐานมาจะเป็นพระมารดาของพระโพธิสัตว์ค่ะ ก็มีหลายตำราจะบอกว่าการตั้งจิตของพระนางสิริมหามายาตั้งจิตเริ่มต้นวันแรกวันเดียวกับพระโพธิสัตว์ก็คือย้อนไป20อสงไขยแสนกัปเจ้าชายสิทธัตถะตั้งจิต ด้วยเหตุการณ์อะไรพระนางสิริมหามายาในภพชาตินี้ก็ตั้งจิตตามที่บอกว่า มีมานพหนุ่มแบกว่ายทาราเพื่อพามารดาไปสู่จุดหมาย เรื่องราวโดยย่อก็คือใน 20 อสงไขยแสนกัปที่แล้ว มีมานพหนุ่มคนหนึ่งยากจนเลยต้องไปขอทำงานในเรือสำเภาขนสินค้า ก็ทำงานไปเรื่อยๆ วันหนึ่งก็ต้องเดินทางไกลด้วยความเป็นห่วงมารดาที่อายุมากแล้ว ก็เลยพามารดาขึ้นเรือสำเภาค้าขายไปด้วยนะคะ ปรากฏว่าวันนั้นเกิดพายุแรง รู้แล้วว่าเรือแตกแน่ๆ มานพหนุ่มก็ตั้งใจเลยว่าอ่ะเอามารดาขึ้นหลัง พอเรือแตกปุ๊บก็เลยกระโดดออกจากเรือแล้วก็ว่ายน้ำว่ายน้ำเพื่อจะข้ามมหาสมุทรปรารถนาที่จะไปให้ถึงฝั่ง ขณะที่มารดาอยู่บนบ่าคิดดูว่าเราว่ายน้ำคนเดียวเราก็หนักแล้ว นี่คือก็ต้องแบกมารดาอายุมากไปด้วย ขณะที่ว่ายน้ำไปนะคะ เกิดความรู้สึกขึ้นมาว่าชีวิตนี่มันทุกข์จังเลย มนุษย์นี่ทุกข์จังเลย การที่เราต้องว่ายน้ำเนี่ยก็เหมือนกระแสกิเลสเหมือนคนที่จะต้องแบบเวียนว่ายตายเกิด มันคือความทุกข์ทรมาน คิดขึ้นมาค่ะว่า ถ้าเราสามารถที่จะตรัสรู้ธรรมเป็นพระพุทธเจ้าได้ เราก็อยากที่จะตรัสรู้นะคะ และจะได้พาสรรพสัตว์ทั้งหลายข้ามพ้นห้วงแห่งความทุกข์นี้ นี่คือชาติแรกที่ตั้งจิตอธิษฐาน พอตั้งจิตอธิษฐานปุ๊บ ได้รับ ชื่อแล้วว่าบุคคลนี้เป็นพระโพธิสัตว์ หลายตำราบอกว่าพอมารดาที่อยู่ข้างหลังนะคะ ทราบก็เลยตั้งจิตอธิษฐานตามลูกชาย ว่าเมื่อไหร่ที่ลูกชายเราได้เป็นพระพุทธเจ้า เราก็จะขอเป็นพุทธมารดาด้วย เพื่อจะเป็นมารดาของพระพุทธเจ้าของบุคคลท่านนี้ แล้วก็เหมือนตั้งจิตอยากจะสร้างบารมีตาม อันนี้หลายๆตำรากล่าวไว้แบบนี้ แต่ว่าความเห็นส่วนตัวแล้วค่ะ ก็มีความรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเป็นมารดาตั้งแต่ชาตินั้น แสดงว่าก็ต้องเป็นมารดามาทุกชาติจริงหรือไม่ แล้วถ้าสร้างบารมี 20 อสงไขยแสนกับขนาดนั้น คือเป็นการตั้งใจเท่ากับการสั่งสมบารมีของพระพุทธเจ้าหรือไม่ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกต่อว่าการตั้งจิตน่ะยังไงคือ 7 อสงไขยแรกของผู้ที่ปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้าแบบปัญญาธิกะ พระโคดมของเรานะคะ 7 อสงไขยคือการตั้งอยู่ในใจ ยังคงคิดอยู่ ยังไม่ได้เอ่ยวาจาออกมา ดังนั้นน่าจะคิดอยู่ในใจ แม่ไม่น่ารู้ แม่ไม่น่ารู้ แล้วแม่จะอธิษฐานตาม ได้อย่างไร เอาเป็นว่าเป็นความเห็นที่เราไปศึกษามา แล้วก็มาเล่าให้พี่ๆฟังว่าหลายตำราว่าแบบนี้ แต่ก็มีบางตำราค่ะ บางตำราก็น่าสนใจ บางตำราบอกว่า พระนางสิริมหามายาได้ตั้งจิตอธิษฐานชาติแรกก็คือ ในยุคสมัยแสนกัปที่แล้วตรงกับพระพุทธเจ้าปทุมุตระ อดีตชาติเป็นผู้หญิงคนหนึ่งก็ได้ทราบข่าวว่าอ๋อพระพุทธเจ้าได้ไปโปรดพุทธมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์คืออันนี้เป็นพุทธกิจที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จะต้องโปรดพระมารดานะคะเป็นการแสดงความกตัญญูที่พระองค์จะต้องโปรดพระมารดาซึ่งอยู่สวรรค์ชั้นดุสิต ดังนั้นพอทราบว่าพระพุทธเจ้าปทุมุตระไปโปรดพระมารดาก็เลยมีจิตเป็นกุศลขึ้นมาอยากที่จะเป็นพระมารดาของพระพุทธเจ้าก็เลยตั้งจิตอธิษฐานในชาตินั้นประกอบเหตุตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ได้รับพุทธพยากรณ์อันนี้น่าสนใจตามความเห็นส่วนตัวค่ะรู้สึกว่าน่าสนใจมากกว่าว่าน่าจะตั้งจิตชาตินี้แล้วก็อธิษฐานจิตมานะคะแล้วก็สั่งสมบารมีเพื่อปรารถนาความเป็น พระมารดาของพระพุทธเจ้าอีกแสนกัปเท่ากับผู้ที่ปรารถนาเอตทัคคะทั้งหลายเอาเป็นว่าพี่ๆมีความเห็นอย่างไรก็ลองศึกษาเพิ่มเติมกันดูค่ะ หลังจากนั้นพระนางอภิเษกสมรสกับพระเจ้าสุโธทนะด้วยความที่บิดาก็หล่อคือหล่อที่สุดในยุคนั้นเลยพระมารดาก็ได้ลักษณะเบญจกัลยาณีคือเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมเป็นได้ว่าลักษณะมหาบุรุษก็เลยบังเกิดขึ้นได้นะคะจากความพร้อมของทั้งคู่แม้ว่าพระพุทธเจ้าของเราบังเกิดขึ้นมาแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีความละม้ายคล้ายพ่อหรือแม่หรือเปล่า แต่ว่า ลักษณะที่ได้มาก็คือเป็นลักษณะมหาบุรุษที่ไม่มีบุคคลไหนที่จะได้ นอกจากผู้ที่ปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็สั่งสมบารมีมานั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ตอบว่าพระบิดาและพระมารดาไม่ได้มีลักษณะมหาบุรุษแต่เป็นบุคคลผู้รูปงามมีคุณสมบัติพร้อมก็เลยบังเกิดพระโอรสขึ้นมานะคะแล้วพระนางพิมพายโสธราล่ะเป็นอย่างไรอธิษฐานจิตด้วยหรือไม่แต่ที่รู้ๆก็คือ อย่างที่เกริ่นตอนต้นไปแล้วนะคะการแต่งงานของสองตระกูลนี้เป็นแบบนี้ดังนั้นทำให้เจ้าชายสิทธัตถะ ด้วยความที่เป็นโอรสของศากยวงศ์ก็เลยต้องไปอภิเษกกับเจ้าหญิงที่มาจากโกริยวงศ์ ซึ่งก็เลือกมาแล้วค่ะก็คือพระนางพิมพาก็จะต่อกันครั้งหน้านะคะก็จะโยงไปถึงพระนางพิมพาจนกระทั่งได้บวชเลยได้บวชแล้วก็อาจจะมีการกล่าวถึงพระนางประชาบดีด้วยผู้เป็นพระน้าของพระพุทธเจ้าผู้เป็นภิกษุณีองค์แรกในพระพุทธศาสนาว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรแต่วันนี้ถือว่าเราจะได้ความรู้ในเรื่องของสองตระกูลนี้เป็นหลักแล้วกันนะคะแล้วก็เกร็ดความรู้ต่างๆและวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วด้วยค่ะ